สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับครูจูนะคะ ในหน่วยอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันนะคะ ว่าอาหารหลัก 5 หมู่ที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างและมีประโยชน์อย่างไร
อาหารที่เด็กๆรับประทานทุกวันนี้นะคะ ทุกอย่างล้วนมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ แต่อาหารที่สำคัญนะคะ จะมีทั้งหมด 5 หมู่ด้วยกันค่ะ หมู่แรกก็คือโปรตีนค่ะ โปรตีนก็จะมีเนื้อสัตว์ ไข่นมนะคะ โปรตีนจะทำให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ นมเนี่ยมีประโยชน์มาก เด็กๆจะต้องดื่มนมทุกวันนะคะ หมู่ที่2นะคะ คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็จะประกอบไปด้วย แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ข้าวนะคะ เด็กๆ อาหารหมู่นี้ก็จะช่วยให้พลังงานกับร่างกายของเด็กๆค่ะ อาหารหมู่ที่3ค่ะ เกลือแร่ เกลือแร่ก็คือผักชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ ผักต่างๆจะช่วยเสริมการทำงานของร่างกายของเด็กๆให้เป็นปกติ และช่วยให้ขับถ่ายง่ายด้วยนะคะ หมู่ต่อไปหมู่ที่4 วิตามินค่ะ วิตามินนั่นก็คือผลไม้ต่างๆค่ะเด็กๆ ทุกชนิดเลยนะคะ วิตามินจะช่วยต้านทานโรค แล้วก็ช่วยในการขับถ่าย คล้ายๆกับหมู่ที่3นะคะ หมู่สุดท้ายหมู่ที่5ก็คือไขมันค่ะ ไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์ค่ะ ไขมันจะช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกาย และให้พลังงานด้วยนะคะเด็กๆ การรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายได้ดีเจริญเติบโตตามวัย เด็กๆก็จะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่เลย
ค่ะสำหรับภาระงานวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในชีทเล่มสีเขียวนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนตามรอยประและระบายสีภาพให้สวยงาม ให้นักเรียนเขียนตามรอยประและระบายสีภาพให้สวยงาม ก็จะเป็นรอยประข้างล่างนะคะ อ่านว่า อาหารหลัก 5 หมู่ อาหารหลัก 5 หมู่ค่ะเด็กๆเขียนตามรอยประนี้นะคะ และก็เป็นภาพอาหารหลัก 5 หมู่ด้านบนให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม เสร็จแล้วเหมือนทุกครั้งนะคะ ให้เด็กๆประเมินตนเอง ดี พอใช้และปรับปรุง ให้เด็กๆประเมินผลงานตัวเองด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ รอตรวจผลงานเด็กๆอยู่นะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ